ในโลกนี้มันมีคนบางจำพวกค่ะ ที่ชอบดูถูกคนอื่น ด้อยค่าคนอื่น และมองว่าคนอื่นนั้นต่ำเตี้ยหรือไม่มีอะไรดีเท่ากับตัวเอง คนประเภทนี้เนี่ยมีจริงและอาจารย์ไม่ได้ต้องการที่จะมาชี้ว่าคนนี้ดีหรือไม่ดี แต่อาจารย์กำลังจะชี้ให้ดูว่าปัญหาหรือพฤติกรรมสาเหตุของการเกิดพฤติกรรมเหล่านี้คืออะไร ถ้าวันนี้เราพูดถึงคนที่ชอบดูถูกคนอื่นก่อน กดขี่คนอื่น กดดันคนอื่นให้คนอื่นรู้สึกว่าตัวเองด้อยค่า ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่าในชีวิต คนคนนั้นอาจจะมีปัจจัยนะคะ อาจารย์ต้องใช้คำว่าร้อยละเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย ปัจจัยมาจากอดีตที่เคยโดนกดขี่ เคยโดนดูถูก เคยกลายเป็นคนที่ถูกครอบครัวหรือคนรอบข้างเนี่ยตั้งความหวังเอาไว้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ ถ้าเกิดว่าวันนี้เราเกิดมาเราเป็นหลานคนเดียวของบ้านนะคะ ถ้าเกิดว่าที่บ้านหรือการเลี้ยงดูบ่มเพาะมาบอกว่าหนูต้องเก่ง หนูต้องทำให้ได้ ต้องสอบได้ที่หนึ่ง หนูต้องเรียนให้จบปริญญา หนูจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ คือพ่อแม่หรือคนรอบข้างเนี่ยคาดหวังและกดดันกับเด็กคนนี้ เวลาโตขึ้นมาเด็กคนนี้หนึ่งแน่นอนมีภาวะความเครียด สองอาจจะเป็นภาวะเรื่องความหวาดระแวงกลัวจะไม่ได้อย่างที่พ่อแม่หรือคนรอบข้างหวัง และสามพยายามที่จะบอกตัวเองว่าฉันเก่งดีแล้ว หรือพยายามจะมองว่าคนอื่นยังไม่ได้เท่าเราเลย บางครั้งบางมุมอาจจะเป็นการขอบคุณตัวเองก็ได้ว่าที่เราทำได้ทุกวันนี้ เพราะเป็นการเคี่ยวเข็ญจากคนที่บ้าน เพราะเป็นความพยายามของตัวเราเอง แต่ถ้าเราขอบคุณตัวเองแล้ว เราต้องขอบคุณคนรอบข้างด้วย เพราะถ้าเกิดว่าคนรอบข้างที่ไม่เก่งเท่าคุณ ไม่ได้บอกว่าเขาเป็นคนไม่ดี หรือไม่ได้บอกว่าเขาไม่สมควรอยู่ในสังคม แต่คนรอบข้างคนนั้นเป็นมาตรฐานให้คุณเอามาชี้วัดได้ว่าคุณเก่งกว่าเขา นั่นคือเขาอาจจะเป็นหนึ่งในอาจารย์หรือหนึ่งในตัวมาตรวัดในชีวิตของคุณหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณเจอคนประเภทนี้นะคะ หรือคนที่รู้ตัวเองบางครั้งในคนที่เป็นประเภทนี้รู้ตัวเองนะ แล้วก็พยายามที่จะเปลี่ยนตัวเอง หรือมีคนมา feedback ใครทำงานด้วยก็อยู่ไม่ได้ คนลาออกตลอด หรือมีแต่คนเกลียดไปทำงานไม่มีเพื่อนเลย แบบนี้ทำไมเราคนนี้ถ้าเกิดว่าเขาต้องการที่จะเปลี่ยนตัวเองนะคะ ก็พยายามที่จะรับฟังคนอื่นมากขึ้น พยายามอย่าคิดว่าตัวเองดีเด่ที่สุดในโลกใบนี้ อย่างที่อาจารย์พูดหลายต่อหลายครั้งว่า ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ผลลัพธ์ที่เป็นสิบ มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นห้าบวกห้าเท่านั้น เจ็ดบวกสามก็ได้ แปดบวกสองก็ได้ เก้าบวกหนึ่ง หรือแม้แต่กระทั่ง สิบเอ็ดลบหนึ่ง หรือห้าคูณสอง มันได้หมดเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เพียงแค่คุณต้องเปิดใจ แล้วอย่าทะนงตัวเองนะคะ และคุณต้องฝึกพยายามที่จะพราวกับคนอื่น แสดงความยินดีกับคนอื่นว่าเออขอบคุณนะที่แสดงความเห็นแบบนี้ หรือดีจังเลยที่คุณพูดแบบนี้ หรือมองเห็นมุมมองของคนอื่นบ้าง ถ้าคุณคิดได้แบบนี้ต่อให้คุณไม่แสดงออกมา อย่างน้อยมันเริ่มในการพลิกใจค่ะ